้ามันนี่ดูน้องมาใส่วัดวะเอ้สัวม,มาหนิวะอเอาสิมีงานไหนเฮียบอันนี้นได้ยินข้าวว่าสะบูเอ็มเก่าเขากำลังหลังอยู่ไสอยู่ไซโอ้ยเห็นเขาใส่หลายอยู่บอกว่าเลยเอามาให้ตกสูบผ้ากันไปลากเขาเถอะ ว้าอะเนอมเห็นไปบ่ไแทบวม่ด้บ้เออนีแล้วต้องการนี่ล้วสบู่นีแล้วนี่ก็ใส่ดีนี่สบู่นี่ใส่ดีเข้า่าไดลานาสิขาวใส่ไหม ใ่แหละแปรสบู่เข้าไปสบูเข้ามานหสบู่ฮาบเห็นสนิษด้จานานตาแปรสัดสบูเข้าไปเนี่สบู่ใครที่ใช้เลยนี่มาเกินนาดสบู่เอ็มเก่าเนี่ของมันมาเนาเกเอ้าจี๊ด เซรั่มเก่าแล้วช่วยนี่รักษาสิวรักษาฝ้ากาจุดด่งดำเนาะส่วยให้ผิวหนากระเ้ากระจางใสเด้อพ้าที่เป็นหนามั่นหนาม,มั่นนี่ก็สามารถใส่ลด้เด้อหนาที่เช้ามั่นเด้อ